ดวงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้จะมีความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนสังคมใหม่ เปลี่ยนสถานที่อยู่อาศัย เปลี่ยนรถ เปลี่ยนบ้าน หรืออาจจะเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน และมีโอกาสที่จะได้เดินทางบ่อย จะต้องมีความรับผิดชอบที่ค่อนข้างสูง ต้องแบกรับภาระเหน็ดเหนื่อยเพื่อคนอื่น ทาง ทางด้านของสุขภาพ ระวังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคเก่าโรคเดิมๆที่เป็นอยู่ ระบบเลือด มีปัญหาเกี่ยวกับด้านสายตา โรคหัวใจ ระบบทางเดิน ภูมิแพ้ และระบบขับถ่าย สำหรับบางคนที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ตรงเนี้ย ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับผมนะครับ อาจจะมีปัญหาปวดหัว หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับอุบัติเหตุเกี่ยวกับทางด้านศีรษะ การเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะต้องหาเงินค่อนข้างที่ว่าจะเหนื่อยอยู่สักหน่อย กว่าจะได้เงินมาต้องหามาด้วยความยากลำบาก ต้องต้องเหน็ดเหนื่อยอดทน ระวังในเรื่องของการสื่อสารจะทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องของการเงินได้ รับปากกับใครไว้ในในเรื่องของการเงิน อาจจะต้องมีความที่ว่าต้องรับผิดชอบ และสิ่งที่เคยตกลงสัญญากันไว้นะครับ อาจจะมีคนมาให้ความช่วยเหลือตรงนี้ในเรื่องของการเงิน หรือว่ามาขอหยิบยืมเงินตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีในเรื่องของค่าใช้จ่าย ซึ่งจะมีตามเข้ามาอยู่แบบตลอดเวลานะครับ เพราะว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายจะมีเรื่องของรายจ่ายเข้ามาแบบว่าจะเป็นเงาตามตัวหรือว่าเป็นคนที่ว่าอาจจะใช้เงินเก่งก็ได้ ใช้เงินเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนในการของเก็บเงินตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับ เก็บไว้ในยามจำเป็นบ้างก็ดีนะครับ เพื่อยามเราที่เราเดือดร้อนน่ะ ก็ยังพอจะมีแบบเอาเงินเก็บตรงนี้เข้ามาใช้บ้างนะครับ การงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน้าที่การงานอยากจะมีความติดขัด มีอุปสรรค ขัดขวาง คนที่ทำงานเนี่ยกินเงินเดือนน่ะจะไม่ค่อยได้รับความสนับสนุนจากแบบคนรอบข้างจากผู้ใหญ่เท่าที่ควร ระวังในการที่ว่าจะถูกกดดันถูกเพ่งเล็งตรงนี้ หรืออาจจะต้องแบบว่าต้องมีความรับผิดชอบต้องทำงานคนเดียวขาดความสนับสนุนจากองค์กรที่เราอยู่ตรงนี้นะครับผมนะต้องทำอะไรเพื่อตัวเองทำด้วยคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจะไปหวังพึ่งใครเขาอะช่วงนี้ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเพราะว่าการทำงานนะมีโอกาสที่ว่าตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะเพราะว่าอาจจะมีการที่ว่าทำการทำงานที่ ผิดพลาดค่อนข้างสูง สำหรับคนที่รองานหางานใหม่ ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะค่อนข้างค่อนข้างที่จะเหนื่อยที่จะได้งานในช่วงนี้บางท่านอาจกำลังมองหางานที่เป็นอาชีพเสริมอาชีพอิสระอาชีพส่วนตัวตรงนี้ก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่ว่าจะทำตรงนี้ได้ลองปรับมุมมองใหม่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยลองลองหาอาชีพเสริมตรงนี้ดูก็มีโอกาสที่จะทำได้อาจจะเป็นงานทั้งด้านของของการสื่อโซเชียลตรงนี้หรือเกี่ยวกับอาหารการกินก็และ และหรือเครื่องดื่มตรงนี้ ก็น่าจะเหมาะนะสำหรับ สถานการณ์ในช่วงนี้นะครับผมนะ ความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเรื่องของความสัมพันธ์จะมีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันดูแลกันเป็นอย่างดีทั้งในด้านของเอ่อให้กำลังใจซึ่งกันและกันและอาจจะช่วยเหลืออุปถัมภ์ในด้านของชีวิตความเป็นอยู่ให้เรามีความชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอาจจะมีการที่ช่วยเหลือทางด้านของเงินทองทรัพย์สิน หรือ ช่วยทางด้านของในการที่ประกอบอาชีพการทำอาหารกินตรงนี้ก็ได้นะครับ สำหรับคนโสดในเดือนนี้เป็นเดือนที่มีเสน่ห์จะมีคนมารักมาชอบจะพบรักที่ถูกใจแต่ถ้ายังไม่มีใครเข้ามาจริงๆเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่หรือว่าจะมีคนกลางอาจจะเป็นพ่อแม่เราก็ได้ที่จะมาแนะนำให้ให้รู้จักคนที่จะเข้ามานั้นน่ะต้องผ่านการความเห็นชอบจากแบบญาติผู้ใหญ่เสียก่อนนะครับว่าคนเนี้ยโอเคสำหรับท่านหรือเปล่านะครับ คำแนะนำในการทำบุญทำบุญกับพระสงฆ์ทำบุญตักบาตรถวายอาหารพระทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา ทำบุญ เอ่อ เกี่ยวกับสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลาช่วยเหลือให้มีความเมตตากับสรรพสัตว์ทุกชนิดทำบุญปล่อยโคกระบือก็ได้จะทำให้ชีวิตเนี่ยจะมีแต่ความราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ